มาอีกแล้วครับผมทรง burst fade นะครับวันนี้ผมจะมาตัดหัวนี้ให้ดูนะครับผมนะก็สวัสดีทุกคนนะครับผมมาวิวบาร์เบอร์นะครับวันนี้ก็จะมาแชร์ความรู้กันอีกแล้วนะครับกับทรง burst fade ทรงเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนนายแบบนะฮะทุกคนในขั้นตอนเดิมๆนะครับเราก็จะเปิดทรงด้วยเบอร์ 1.5 เหมือนเดิมนะครับก็คือฟันรองของเรานั่นเองนะครับหวีขึ้นทรงก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยใช้หวีขึ้นทรงเนี่ยไม่เหมือนกันสักคลิปเลยนะครับแต่ว่าปัตตาเลี่ยนเนี่ยผมจะใช้ตัวเดิมนะครับถ้าหากใครที่สนใจในตัวปัตตาเลี่ยนนะครับอย่าลืมทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับรอบแรงร้อนช้านะครับแบตอึดแถมเสียงเงียบอีกนะครับทุกคนนะมีแวะขายของก่อนด้วยนะครับทุกคนนะครับก็ให้ทุกคนนะครับไถเบอร์ 1.5 นะครับไม่ว่าจะใช้เบอร์อะไรก็ตามนะครับพยายามไถให้เกลี้ยงไถให้เนียนที่สุดนะครับไม่งั้นเฟดของทุกๆคนเนี่ยจะออกมาแบบดูไม่ค่อยสวยเลยนะครับมันจะเป็นตุ่มดำๆหมดเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปเราก็จะเริ่มจิกนะครับ รอยจิกนะครับจะอยู่ที่ทุกคนนะครับต้องการไม่ว่าจะเป็นสูงหรือว่าต่ำหรือว่ากลางเนี่ยก็อยู่ที่เราพูดคุยกับลูกค้าหรือว่านายแบบที่เราเลือกมาตัดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณต่ำเกือบกลางนะครับผมเนาะต่ำเกือบกลางแล้วก็ผมเนี่ยพยายามอยากจะทิ้งนะครับช่วงจรให้มันยาวที่สุดนะครับผมก็จะใช้วิธีการจิกโค้งนะครับถ้าใครอยากให้ช่วงจรที่มันสั้นๆลงนะครับไม่มีเงาโค้งลงมาเยอะนะครับก็สามารถจิกตรงได้เลยนะครับแล้วก็โค้งเข้าหลังหูได้เลยนะครับอยู่ที่ ความสามารถของทุกคนเลยนะครับจะประดิษฐ์ประดอยหรือว่าจะตกแต่งยังไงเอาให้ถูกใจแล้วกันนะครับผมเนาะอันนี้ผมก็จะมาตัดให้ดูเฉยๆนะครับผมเนาะไม่ต้องดราม่านะครับผมเนาะเอาไว้เป็นความรู้แล้วกันนะครับทุกคนนะผมเอาไว้มาแชร์ความรู้นะครับและขั้นตอนต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือการกันหน้าผากอันนี้ก็จะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายๆคลิปเนี่ยผมเคยทำให้ดูแล้วนะครับและขั้นตอนที่ลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวเบอร์ 00 นะครับหรือว่าตัวกันขอบนะครับพยายามไถเชื่อมกับเบอร์ 0 ให้ดีด้วยนะครับไถให้มันสะบัดด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นของหน้าที่ของเครื่องโกนหนวดนะครับไถสะบัดเหมือนกันไถให้เชื่อมเลยนะครับเบอร์ 0 0 0 แล้วก็เบอร์เครื่องโกนหนวดนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มไถเบอร์ 0.4 นะครับเผินเหมือนเดิมนะครับเผินให้ตั้งให้ขนานกับรูปหัวลูกค้านะครับนะเผินนะครับพยายามอย่ามุดเยอะนะครับถ้ามุดเยอะเมื่อไหร่นะครับกรอบทรงของเรานะครับจะต้องชันไปเรื่อยเลยนะครับผมแล้วก็ ขึ้นอยู่กับมือของเราด้วยนะครับพยายามสะบัดนะครับฝึกสะบัดให้ได้นะครับถ้าสะบัดได้เมื่อไหร่นะครับงานเฟดหรือว่างานไล่เงาของเราเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับ ทุกๆขั้นตอนทุกๆอย่างนะครับขึ้นอยู่กับการฝึกของเรานะครับว่าชั่วโมงในการฝึกของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับต่อไปก็จะเป็นเบอร์ 0.2 นะครับผมนะ 0.2 ตัวนี้ก็จะสะบัดเชื่อมกับเบอร์ 0.4 ที่เราถ่ายไปเมื่อกี้เหมือนกันนะครับผมนะหัวนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงด้านหลังหูนะครับด้านบนหูนะครับที่ทุกคนเห็นนะครับที่มันเป็นกลุ่มผมที่จับกันเป็นก้อนๆนะครับพวกนี้นะครับจะทำให้เราทำงานยากขึ้นนะครับผมจะต้องมีการกระจายเงานิดนึงนะครับผมว่าแต่ว่าอย่าเอาพวกฟันรองไปมุดเยอะนะครับไม่งั้นมันจะเว้าเข้าไปนะครับแล้วก็จะลึกเกินไปนะครับทำให้เงาของเราขาวเกินนะครับอาจจะไม่สวยได้นะครับผมแล้วก็ใช้วิธีการสะบัดด้วยนะครับทุกคน และขั้นตอนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นเบอร์ 0.9 นะครับก็คือใส่ฟันรอง 0.5 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สไลด์ฟันลงให้สุดเลยนะครับบวกกันนะครับ 0.4 กับ 0.5 บวกกันเป็น 0.9 นะครับผมแล้วก็จะใช้วิธีการสะบัดให้เชื่อมกับเบอร์ 1.5 ที่เราเปิดไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับทุกคนนะพยายามดูองศาเบอร์ 1.5 ให้ดีนะครับถ้าดูไม่ดีเนี่ยเวลาเราสะบัดนะครับพยายามอย่าไปมุดเยอะนะครับถ้ามุดนะครับเท่ากับขาวนะครับแล้วก็เบอร์ก็จะไม่เชื่อมด้วยนะครับพยายามฝึกมือเยอะๆนะครับในการสะบัดเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับผมจะชอบย้ำให้กับคนที่มาเรียนกับผมนะครับผม และเบอร์ต่อไปที่ผมกำลังใช้นะครับผมก็จะมีเบอร์ 0.9 0.7 และ 0.5 ด้วยนะครับก็คือ สไลด์ฟันสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับเพื่อทำให้เบอร์มันเชื่อมกันนะครับถ้าใครอยากรู้ในจุดนี้นะครับถ้าอยากให้ผมสอนนะครับกดหัวใจมาเยอะๆนะครับ เข้ามาชมกันเยอะๆแล้วกดบันทึกกดแชร์กันช่วยกันเยอะๆเลยนะครับผมอาจจะทำคลิปแบบนี้ให้ความรู้นะครับกับทุกคนนะครับเพื่อเอาไป ต่อยอดความรู้นะครับพอเรามีความรู้มากขึ้นนะครับก็อาจ จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ผลงานเราอาจจะดูดีขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับที่ผมซูมให้ทุกคนดูแบบชัดๆเลยนะครับก็คือการเก็บ detail หรือเก็บรายละเอียดงานของเรานะครับตรงไหนที่มันยังไม่เชื่อมยังไม่โอเคยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับเงายังไม่สวยนะครับก็ใช้เบอร์เดิมของเราเลยนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องจำนะครับก็คือช่องเบอร์เราต้องจำให้ได้นะครับทุกคนนะประมาณนั้นนะครับและเสร็จจากการเก็บ detail เมื่อกี้นะครับผมก็จะใช้กรรไกรฟันปลานะครับหรือว่ากรรไกรซอยตัวนี้นะครับแง้มๆเข้าไปนะครับในกลุ่มผมที่มันดำนะครับนี่แล้วก็ ต่อไปก็จะใช้ใบมีดโกนนะครับก็จะดึงลงนะครับดึงหนังให้ตึงนะครับช่วงลงใบมีดโกนนะครับสำหรับช่างใหม่ๆนะครับจำไว้เลยนะครับว่าการลงใบมีดโกนหนังต้องตึงนะครับถ้าหย่อนเมื่อไรเกิดบาดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นช่างใหม่ๆนะครับ fix ให้ตัวเองนะครับเวลาลงใบมีดโกนหนังลูกค้าต้องตึงนะครับผมแล้วก็ ใบมีดโกนกับนิ้วโป้งของเรานะครับจะต้องอยู่ตรงข้ามกันตลอดนะครับก็จะได้งานประมาณนี้เลยนะครับผม และนี่แหละครับคือพระเอกของเรานะฮะถ้าใครอยากให้ผมทำขั้นตอนเมื่อกี้ให้ดูนะครับคอมเมนต์กดใจมากันมาเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูและคลิปนี้ก็เดินทางมาไกลมากเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนเหนื่อยแล้วสวัสดีครับ